สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยเฉพาะด้านงานหัตถศิลป์ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของไทยโดยทรงตั้งพระทัยในการยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎรให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนจากการเสด็จไปทรงเยี่ยมและทรงนำพระปรีชาสามารถโดยการพระราชทานลายผ้าแบบใหม่เพื่อฟื้นฟูอาชีพให้แก่ช่างทอผ้าและพระราชทานแนวพระดำริเพื่อต่อยอดผ้าไทยเป็นเวลากว่าสามปีทำให้อาชีพเกี่ยวกับผ้าไทยกลับมาฟื้นตัวและสามารถพัฒนาต่อยอดได้อย่างยั่งยืน กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยหน่วยงานหลักที่สนองพระดำริจึงร่วมกับสมาคมแม่บ้านมหาดไทยและที่ปรึกษาโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกในพระดำริจัดทำหนังสือจำนวนสี่เล่มประกอบด้วยหนังสือสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาสมุดภาพเฉลิมพระเกียรติที่มีพระรูปการเสด็จไปทรงเยี่ยมราษฎรในสี่ภูมิภาคเพื่อพระราชทานขวัญและกำลังใจแก่ช่างทอผ้าผ่านแนวคิด Sustainable Fashion และผลสำฤทธิ์ของโครงการตามแนวพระดำริผ้าไทยใส่ให้สนุกที่ก่อให้เกิดการพัฒนาชุมชนเกิดการสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ช่างทอผ้าและผู้ประกอบการในทุกภูมิภาคทั่วประเทศ ส่วนหนังสือพระนิพนธ์ได้แก่หนังสือเครื่องสานไทยรวบรวมภูมิปัญญาการจักสานพื้นถิ่นที่ถ่ายทอดวิถีชีวิตวัฒนธรรมผ่านผลงานเครื่องจักสานชิ้นเอกที่มีความร่วมสมัยเป็นสากลที่เกิดจากการบูรณาการองค์ความรู้ระหว่างช่างจักสานจากทุกภูมิภาคของประเทศกับคณะที่ปรึกษาโครงการผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาผลิตภัณฑ์พื้นถิ่นนักออกแบบและผู้เชี่ยวชาญหลากหลายสาขา และหนังสือบาติกโมเดลสู่ตลาดสากลถ่ายทอดวัฒนธรรมหลากหลายในพื้นที่ภาคใต้ที่เป็นจุดกำเนิดผ้าบาติกและการบูรณาการองค์ความรู้จนสร้างโอกาสในการขยายตลาดเชิงพาณิชย์สู่ตลาดสากล นอกจากนี้ยังมีหนังสือผ้าลายดอกรักราชกัญญาถ่ายทอดบทบันทึกทางประวัติศาสตร์ในการสืบสานรักษาและต่อยอดภูมิปัญญาผ้าและหัตถศิลป์ไทยภายใต้โครงการประกวดผ้าลายพระราชทานและงานหัตถกรรมเพื่อยกระดับและศักยภาพผู้ประกอบการช่างทอผ้าและช่างหัตถศิลป์ไทยในทุกภูมิภาคของประเทศให้สามารถสร้างสรรค์ผืนผ้าและผลิตภัณฑ์ที่มีความร่วมสมัยสามารถก้าวสู่ระดับสากลเพื่อวิถีชุมชนที่ยั่งยืน หนังสือทั้งสี่เล่มนี้นอกจากจะสะท้อนถึงการพัฒนาที่ยั่งยืนด้วยพระอัจฉริยภาพของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ยังเป็นคุณประโยชน์แก่นักเรียนนิสิตนักศึกษา ช่างทอผ้าและวงการผ้าไทย ที่จะนำไปต่อยอดให้ภูมิปัญญาของไทยคงอยู่ และเป็นที่รู้จักแก่นานาชาติต่อไป